พริกห้ามบ่มักฝนเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อ ถ้าฝนเยอะเกินไป พริกเขาอาจจะตายเหลืองตายได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้อยู่ที่ถุงจานไม่หยุดสักที หลายวันแล้วจ้าเนี่ย ทั้งวันทั้งคืนเลยเนาะค่ะเนาะ ทำให้เราไม่มีเวลา ออกเนาะ ตากฝนเด้อค่ะเพื่อนๆนี่ตากฝนเก็บพริกเนาะค่ะเนาะ ที่ต้นพริกจ้า จะสุกแน่กับบะมี่เนาะค่ะตากทีค่ะ ลูกกำลังเหลืองเนาะค่ะเนาะลูกกำลังเหลือง เก็บอ่าเยอะเขาขายเนาะค่ะเพื่อนเก็บขายด้วย ไว้กินด้วยจ้า ตากทีค่ะ ลูกกำลังเหลืองเนาะค่ะเนาะลูกกำลังเหลือง อยู่ที่สวนพริกนะคะเก็บพริกขายเนาะค่ะเนาะ ใต้ผลนะคะ ถือว่างามค่ะทุกคนเห็นบ่นี่ ดกทุกต้นเลยจ้า อันนี้พริกพันขาวเนาะค่ะพริกกะเหรี่ยง เก็บพริกค่ะ หกหกค่ะทุกคน รกมากเพราะว่า ฝนตกมาติดต่อกันนี่หลายมือแล้วเนาะค่ะเนาะไม่ ใส่กระสอบค่ะ ใส่กระสอบปุ๋ย ปลูกยกขึ้นเนาะค่ะเนาะหน้าฝน ก็ถือว่าได้ผลค่ะถือว่าได้ผล นะพริกห้ามบ่มักฝนเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อ ถ้าฝนเยอะเกินไป พริกเขาอาจจะตายเหลืองตายได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้อยู่ที่ถุงจานมาทำงานได้เนาะค่ะเนาะ ออกมาทำงานไม่ได้แต่ตอนนี้ก็ตกเด้อค่ะทุกคนนี่ มันตกลิ้นเนาะค่ะเนาะ ปล่อยๆง่ายนี่สงสัยจะเน่าเยอะเนาะค่ะเพื่อน เนี่ย พริกของเราเนี่ย ว่าอ่ะกี่ต้นเนาะค่ะเนาะกำลังขยายอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่งามนะคะเพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกมากนะคะเนาะ พริกไม่ชอบฝนนะคะ ตากฝนนะคะเพื่อนๆนี่ตากฝนเก็บพริกเนาะค่ะเนาะ ที่ต้นพริกจ้า จะสุกแน่กับบะมี่เนาะค่ะนี่แล้วปลูกที่ถุงเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่เป็นหยังค่ะทุกคนเราใส่ถุงปุ๋ยเนาะค่ะเนาะไม่หยุดสักที หลายวันแล้วจ้าเนี่ย ทั้งวันทั้งคืนเลยเนาะค่ะเนาะ ทำให้เราไม่มีเวลา ออก เก็บอ่าเยอะเขาขายเนาะค่ะเพื่อนเก็บขายด้วย ไว้กินด้วยจ้า ตากฝนนะคะเพื่อนๆนี่ตากฝนเก็บพริกเนาะค่ะเนาะ ที่ต้นพริกจ้า จะสุกแน่กับบะมี่เนาะค่ะ เก็บอ่าเยอะเขาขายเนาะค่ะเพื่อนเก็บขายด้วย ไว้กินด้วยจ้า ค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะอยู่ที่สวนพริกค่ะ สักทีค่ะ ลูกกำลังเหลืองนะคะเนาะลูกกำลังเหลือง ออกมาทำงานได้เนาะค่ะเนาะ ออกมาทำงานไม่ได้แต่ตอนนี้ก็ตกเด้อค่ะทุกคนนี่ มันตกลิ้นเนาะค่ะเนาะ ปล่อยๆง่ายนี่สงสัยจะเน่าเยอะเนาะค่ะเพื่อน เนี่ย พริกของเราเนี่ย เก็บอ่าเยอะเขาขายเนาะค่ะเพื่อนเก็บขายด้วย ไว้กินด้วยจ้า ใส่กระสอบค่ะ ใส่กระสอบปุ๋ย ปลูกยกขึ้นเนาะค่ะเนาะหน้าฝน ก็ถือว่าได้ผลค่ะถือว่าได้ผล ว่าได้กินแน่ขายแน่นะคะเพื่อน วันนี้ฝนตกจ้านี่ฝนตกกำลังตกลิ้นเนาะค่ะเพื่อนง่ายนี่สงสัยจะเน่าเยอะเนาะค่ะเพื่อน เนี่ย พริกของเราเนี่ย ใส่กระสอบค่ะ ใส่กระสอบปุ๋ย ปลูกยกขึ้นเนาะค่ะเนาะหน้าฝน ก็ถือว่าได้ผลค่ะถือว่าได้ผล สวัสดีค่ะ เก็บพริกอีกค่ะทุกคน อันนี้เก็บพริกขายนะคะเก็บตามออเดอร์เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ เก็บพริกอีกค่ะทุกคน อันนี้เก็บพริกขายนะคะเก็บตามออเดอร์เนาะค่ะเนาะ ว่าได้กินแน่ขายแน่นะคะเพื่อน วันนี้ฝนตกจ้านี่ฝนตกกำลังตกลิ้นเนาะค่ะเพื่อนเนาะมาทำงานได้เนาะค่ะเนาะ ออกมาทำงานไม่ได้แต่ตอนนี้ก็ตกเด้อค่ะทุกคนนี่ มันตกลิ้นเนาะค่ะเนาะ ปล่อยๆใต้ผลนะคะ ถือว่างามค่ะทุกคนเห็นบ่นี่ ดกทุกต้นเลยจ้า อันนี้พริกพันขาวเนาะพริกกะเหรี่ยงเนาะ เพราะว่า ฝนตกคัก ทำให้พริกเราเน่าเนาะค่ะเนาะ พริกอาจจะเน่า ถ้าบ่หยุดค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะอยู่ที่สวนพริกค่ะ ตากฝนนะคะเพื่อนๆนี่ตากฝนเก็บพริกเนาะค่ะเนาะ ที่ต้นพริกจ้า จะสุกแน่กับบะมี่เนาะค่ะ ตากฝนค่ะตากฝนตากฝนเก็บพริกค่ะทุกคน ว่าจะไปหาหน่อไม้จะไปได้ไหมเนี่ย ตากทีค่ะ ลูกกำลังเหลืองนะคะเนาะลูกกำลังเหลือง ว่าได้กินแน่ขายแน่นะคะเพื่อน วันนี้ฝนตกจ้านี่ฝนตกกำลังตกลิ้นเนาะค่ะเพื่อนเนาะ ตากฝนนะคะเพื่อนๆนี่ตากฝนเก็บพริกเนาะค่ะเนาะ ที่ต้นพริกจ้า จะสุกแน่กับบะมี่เนาะค่ะไม่หยุดสักที หลายวันแล้วจ้าเนี่ย ทั้งวันทั้งคืนเลยเนาะค่ะเนาะ ทำให้เราไม่มีเวลา ออก อันนี้พอดีตำแจวค่ะเพื่อนไปตำแจวเด้อ ตำแจวค่ะ เก็บพริกกัน ใต้ผลนะคะ ถือว่างามค่ะทุกคนเห็นบ่นี่ ดกทุกต้นเลยจ้า อันนี้พริกพันขาวเนาะพริกกะเหรี่ยง อยู่ที่สวนพริกนะคะเก็บพริกขายเนาะค่ะเนาะ เก็บอ่าเยอะเขาขายเนาะค่ะเพื่อนเก็บขายด้วย ไว้กินด้วยจ้า มาทำงานได้เนาะค่ะเนาะ ออกมาทำงานไม่ได้แต่ตอนนี้ก็ตกเด้อค่ะทุกคนนี่ มันตกลิ้นเนาะค่ะเนาะ ปล่อยๆว่าอ่ะกี่ต้นเนาะค่ะเนาะกำลังขยายอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่งามนะคะเพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกมากเนาะค่ะเนาะ พริกไม่ชอบฝนนะคะ ว่าได้กินแน่ขายแน่นะคะเพื่อน วันนี้ฝนตกจ้านี่ฝนตกกำลังตกลิ้นเนาะค่ะเพื่อนเนาะเก็บพริกค่ะ โอ้หกค่ะทุกคน รกมากเพราะว่า ฝนตกมาติดต่อกันนี่หลายมือแล้วเนาะค่ะเนาะไม่ง่ายนี่สงสัยจะเน่าเยอะเนาะค่ะเพื่อน เนี่ย พริกของเราเนี่ย อันนี้พอดีตำแจวค่ะเพื่อนไปตำแจวเด้อ ตำแจวค่ะ เก็บพริกกันนะพริกห้ามมาหมักฝนเด้อค่ะเพื่อนเด้อ ถ้าฝนเยอะเกินไป พริกเขาอาจจะตายเรืองตายได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้อยู่ที่ถุงจานี่ ตากฝนค่ะตากฝนตากฝนเก็บพริกค่ะทุกคน ว่าจะไปหาหน่อไม้จะไปได้ไหมเนี่ย ตากฝนนะคะเพื่อนๆนี่ตากฝนเก็บพริกเนาะค่ะเนาะ ที่ต้นพริกจ้า จะสุกแน่กับบะมี่เนาะค่ะ ตากฝนค่ะตากฝนตากฝนเก็บพริกค่ะทุกคน ว่าจะไปหาหน่อไม้จะไปได้ไหมเนี่ย เก็บอ่าเยอะเขาขายเนาะค่ะเพื่อนเก็บขายด้วย ไว้กินด้วยจ้า มาทำงานได้เนาะค่ะเนาะ ออกมาทำงานไม่ได้แต่ตอนนี้ก็ตกเด้อค่ะทุกคนนี่ มันตกลิ้นเนาะค่ะเนาะ ปล่อยๆเนาะ ตากฝนนะคะเพื่อนๆนี่ตากฝนเก็บพริกเนาะค่ะเนาะ ที่ต้นพริกจ้า จะสุกแน่กับบะมี่เนาะค่ะ ว่าได้กินแน่ขายแน่นะคะเพื่อน วันนี้ฝนตกจ้านี่ฝนตกกำลังตกลิ้นเนาะค่ะเพื่อนเนาะ อันนี้พอดีตำแจวค่ะเพื่อนไปตำแจวเด้อ ตำแจวค่ะ เก็บพริกกันง่ายนี่สงสัยจะเน่าเยอะเนาะค่ะเพื่อน เนี่ย พริกของเราเนี่ยออกมาทำงานได้เนาะค่ะเนาะ ออกมาทำงานไม่ได้แต่ตอนนี้ก็ตกเด้อค่ะทุกคนนี่ มันตกลิ้นเนาะค่ะเนาะ ปล่อยๆตากทีค่ะ ลูกกำลังเหลืองนะคะเนาะลูกกำลังเหลือง อันนี้พอดีตำแจวค่ะเพื่อนไปตำแจวเด้อ ตำแจวค่ะ เก็บพริกกัน อยู่ที่สวนพริกนะคะเก็บพริกขายเนาะค่ะเนาะ ใต้ผลนะคะ ถือว่างามค่ะทุกคนเห็นบ่นี่ ดกทุกต้นเลยจ้า อันนี้พริกพันขาวเนาะค่ะพริกกะเหรี่ยงอ่ะพริกห้ามมามักฝน